วอลเปเปอร์สายมูหรือวอลเปเปอร์เสริมดวงเป็นวอลเปเปอร์ที่ผสมผสานพลังงานระหว่างองค์ท้าวเวสสุวรรณและไพ่ทาโร่เข้าด้วยกัน รับประกันความศักดิ์สิทธิ์เนื่องจากผ่านพิธีการการสวดมนต์ใหญ่และการกรวดน้ำที่ส่วนบุญส่วนกุศล เพื่อเปิดทิศเปิดทางให้กับทุกท่านที่ได้ไปนะคะ ราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ มีครบทั้ง เจ็ด วันครบทั้ง สี่ ด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักนะคะ ที่สำคัญซื้อตอนนี้นะคะ แม่หมอแถมฟรีนะคะคาถาท้าวเวสสุวรรณที่จัดทำโดยช่อง Sun Star Horoscope นะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ แม่หมอจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญจริงๆ เพราะว่ามันจะมีโอกาสเข้ามาหาคุณเยอะมากนะคะ เป็นโอกาสในเรื่องของการงานนะคะ แล้วในขณะที่มีโอกาสในเรื่องของการงานเข้ามาเนี่ยมันก็มีปัญหาที่จะต้องสะสางเหมือนกันนะคะ เรียกได้ว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีครบเครื่องจริงๆในคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ แม่หมอมองว่านะคะ คือโอกาสที่เข้ามาหาคุณเยอะค่ะ มันทำให้คุณสับสนมาก เพราะว่ามันเข้ามามากกว่าสามโอกาสนะคะ และเมื่อคุณสับสนอย่างเงี้ยค่ะ ไพ่ก็เลยบอกให้คุณตั้งสติให้ดีแล้วเลือกเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณเพียงเส้นทางเดียวเท่านั้นนะคะ บางท่านนะคะมีเกณฑ์ที่จะเอางานเก่าหรือว่างานที่เคยทำมาแล้วเนี่ยกลับมารีเมคใหม่ทำให้มันดีกว่าเดิม คุณอาจจะเคยมีโปรเจกต์เมื่อนานมาแล้วคิดแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้ลงมือทำสักทีอาจจะด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะคะทำให้คุณเลื่อนโปรเจกต์นั้นออกไปนะคะ จนในที่สุดในเดือนพฤษภาคมเนี่ยคุณจะได้นำกลับมารีเมคใหม่นะคะ แล้วมันจะไฉไลกว่าเดิมมากๆด้วยคุณจะทำมันให้ดีกว่าเดิมนะคะ หรือบางท่านนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้กลับไปทำงานที่เดิม ที่ที่คุณได้จากมานะคะ และมองว่าที่ที่คุณได้จากมาค่ะ อาจจะเป็นลักษณะในเรื่องของอดีตชาติก็ได้นะคะ สำหรับบางท่านนะคะ ที่แบบโอ๊ยไม่อยากกลับไปทำงานที่เดิมแล้วนะคะ อาจจะเป็นจังหวัดที่คุณจากมาก็ได้ เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของคุณนะคะ หรือว่าก็อย่างที่แม่หมอบอกเป็นพลังงานจากอดีตชาตินั่นเองนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีเลย หรือจะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสให้เป็นโอกาสที่คุณรอคอยมานานแล้วนะคะ แล้วยังไม่มีโอกาสได้จับมันสักทีได้รับมันสักทีนะคะ ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะได้รับโอกาสนั้นแล้วนะคะ ก็อย่างที่แม่หมอเกริ่นไปตอนแรกนะคะว่ามันยังมีปัญหาที่ต้องสะสางแน่นอนว่า หลายๆอย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้ามาเยอะนะคะ คืองานค่อนข้างพุ่งเข้าชนคุณเยอะเหมือนกันนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อมีงานมามันก็จำเป็นต้องมีปัญหาเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าคุณเนี่ยจะสามารถจัดการทุกอย่างให้เสร็จได้เรียบร้อยเป็นอย่างดี คุณได้พลังงานของ King of Swords นะคะ บ่งบอกถึงเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์นะคะ เป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆนะคะ เป็นคนที่ใช้สมองมากกว่าหัวใจนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะมีตรรกะ มีเหตุผล มีหลักการคิดวิเคราะห์แยกแยะของคุณเองนะคะ ซึ่งคุณเนี่ยแม่หมอมองว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ยคุณจะนิ่งขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ด้วยภาพลักษณ์ของคุณที่มันดูนิ่ง ดูสุขุม ดูเป็นผู้ใหญ่เงี้ยมันทำให้คนอื่นเขาเกรงใจคุณนะคะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องปัญหาเรื่องของคนเนี่ยก็ไม่น่าห่วงนะ เพราะว่าคุณเอาอยู่แน่นอน ในเรื่องของงานอาจจะมีบ้างที่เป็นปัญหาจุกจิก แต่คนกองนี้สามารถจัดการได้เป็นอย่างดีเลย คุณเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆนะคะ แล้วก็ไม่เกรงกลัวอุปสรรคปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าจะต้องพบเจอกับขวากหนามหรือมรสุมมากมายสักแค่ไหน คนกองนี้ยังไงก็เอาอยู่แน่นอนนะคะ มีพลังงานของผู้ชายค่อนข้างมากเลยนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้นะคะ แล้วทุกอย่างเนี่ยคุณจะจัดการได้อย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยนะคะไพ่ขึ้น Justice ขึ้นนะคะ บ่งบอกถึงความยุติธรรม ใครที่มีกรณีพิพาทในเรื่องของกฎหมายคดีความนะคะ คุณจะชนะคดีถ้าคุณไม่ผิดนะคะ ไพ่แนะนำว่าให้คุณนิ่งๆไปก่อนนะคะ ถ้าหากมีเรื่องมีราวอะไรนะคะ ให้คุณนิ่งนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับพลังงานของ King of Swords ว่าคุณจะนิ่งแล้วก็สุขุมเยือกเย็นมากขึ้นนะคะ นั่นแปลว่าคุณทำถูกแล้วนะนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเรื่องอะไรอย่าไปร้อนรนตามนะคะ เพราะว่าคนที่เสียเปรียบเนี่ยจะเป็นตัวคุณเองนะ จริงๆคนกองนี้แอบมีความใจร้อนอยู่ในตัวเองเหมือนกัน แต่ถ้าคุณควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้ ควบคุมอารมณ์ได้ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีมากๆเลยนะคะ หยุดเพื่อประเมินสถานการณ์นะคะ ว่าทิศทางลมไปในทิศทางใดนะ แล้วคุณจะชนะทุกอย่างนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยแม่หมอมองว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับงานมากๆ ค่อนข้างที่จะทุ่มเทให้กับการงานมากๆ หากมีโปรเจกต์อะไรลงมือทำได้เลยนะคะ เพราะว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นเดือนแห่งการลงมือทำนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ งานที่คุณทำเนี่ยเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการยอมรับนับถือจากฝีมือการทำงานของคุณนั่นเอง และการงานของคุณมีโอกาสเติบโตมากๆเลยนะคะ สำหรับบางท่านนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เซ็นสัญญาในระยะยาวนะคะ อาจจะเป็นการต่อสัญญาในที่ทำงานเดิมก็ได้นะคะ หรือบางท่านถ้าไปที่ใหม่นะคะ ก็ต้องดูให้ดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะต่อสัญญาหรือว่าเซ็นสัญญาอยู่กับที่ใหม่เนี่ย คุณก็ต้องดูในเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดีๆนะคะ อย่าให้มีการผิดพลาด เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะแก้ไขกันยาวนะคะ สำหรับบางท่านนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ คนกองที่หนึ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากในงานของราชการนะคะ มาดูเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของคนกองนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะคะ ต้องจัดระเบียบการเงินให้ดีกว่านี้นะคะ แล้วก็คนกองนี้เป็นคนที่ใช้เงินเก่งมากๆ ในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันมีแต่เรื่องที่ทำให้คุณอยากใช้เงินน่ะ ดังนั้นต้องระมัดระวังต้องลดความอยากลงบ้าง อะไรที่มันเป็นกิเลสอะไรที่มันไม่จำเป็นบางครั้งก็ต้องตัดออกไปบ้างนะคะแต่ก็มองว่าคนกองนี้จะมีเงินใช้จ่ายสบายนะ สามารถเลี้ยงทั้งตัวเองและครอบครัวได้ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ไพ่ก็เตือนๆมานะคะ คุณก็ต้องจัดการระเบียบการเงินให้ดีนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle สาม ใบนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะคะ A new start is coming การเริ่มต้นใหม่กำลังจะมา นี่เป็นไพ่ที่มงคลที่สุดในสำรับ เป็นแง่บวกโดยสิ้นเชิง และชี้ให้เห็นถึงสิ่งใหม่ และน่าตื่นเต้นที่กำลังจะพัฒนา หากคุณมีเป้าหมายอยู่ คุณจะสามารถบรรลุเป้าหมายของคุณได้ ไพ่ Oracle ใบที่สอง Achievement ความสำเร็จ คุณถูกรายล้อมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรือง ความหรูหราและคุณภาพ ศักดิ์ศรีและความประณีต คุณค่าและความสง่างาม ไพ่บอกว่าหากคุณเดินตามเส้นทางที่พระพิฆเนศกำหนดไว้ คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ไพ่ Oracle ใบที่สาม In the near future อนาคตอันใกล้นี้สิ่งที่คุณถามถึงจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ดังนั้นคุณไม่ต้องรออีกต่อไป มองโลกในแง่ดีและดำเนินการในเส้นทางปัจจุบันของคุณ ให้คุณเปิดใจรับ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะ A blessing for support นะคะ พรแห่งการสนับสนุนนะคะ บ่งบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเนี่ยสนับสนุนในทุกเส้นทางที่คุณเดินไปนะคะ แต่ขอแค่คุณจริงใจกับตัวเอง ซื่อสัตย์กับตัวเองและซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นนะคะ ถ้าคุณเป็นคนดีนะคะ ยึดมั่นในศีลธรรมไม่เบียดเบียนใครนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องและสนับสนุนคุณแน่นอนนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ย หน้าไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเนี่ย เป็นหน้าไพ่ของชัยชนะนะคะ หน้าไพ่ของการประสบความสำเร็จนะคะ บ่งบอกว่าคนกองที่หนึ่งเนี่ย ถ้าลงมือทำยังไงก็ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะ คลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองนะคะ บอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงของคนที่เลือกไพ่กองที่สองเนี่ย มันจะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเดิมเพื่อไปอยู่ในจุดที่มันดีกว่า มันเป็นพลังงานของการเปลี่ยนผ่านนะคะ จากการลงมือทำของคุณนะคะ นอกจากการคิดแล้วนะคะ ยังเป็นในเรื่องของการลงมือทำด้วยนะคะ คนกองเนี่ยเป็นคนคิดเก่ง แล้วก็ลงมือทำเก่งเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าปลายทางคือการประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ คนกองนี้ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยแม่หมอมองว่ามันมีปัญหาในเรื่องของการงานและอุปสรรคค่อนข้างมาก แต่สุดท้ายแล้วยังไงคนกองนี้ก็ผ่านไปได้แน่นอนนะคะ บางท่านอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้างานก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณเองต้องบุกต้องสู้ต้องลุยต้องไม่ยอมแพ้แล้วคุณถึงจะผ่านมันไปได้นะคะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวคุณก็ได้นะคะ เพราะนี่เป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวมนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยดูอย่างมีวิจารณญาณนะคะ แล้วก็คือการที่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคเนี่ยเอาจริงๆมันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาของคนเราเลย เราทำงานกับคนเนี่ยก็ต้องมีปัญหากับคนจริงๆเป็นเรื่องปกตินะ ไม่ต้องซีเรียสแล้วก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คุณได้พลังงานของ King of Swords นะคะ ปิดท้ายและได้พลังงานของ The Magician นะคะ ขึ้นเริ่มต้นนะคะ บ่งบอกเลยว่าสองพลังงานนี้นะคะ Mix and Match เข้าด้วยกันอย่างดีมากๆคนกองนี้เป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างสูง นอกจากจะเก่งแล้วยังฉลาดมากๆด้วย คนกองนี้เป็นคนที่รู้จักรุกแล้วก็รู้จักรับนะคะ เป็นคนที่สามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์ทุกอย่างได้ดีมากๆ มีความเป็นผู้นำสูงมากๆ ใช้สมองมากกว่าหัวใจนะคะ มีสติปัญญาที่เฉียบแหลมและเฉียบคมนะคะ กว่าคนทั่วไปด้วย เพราะฉะนั้นแล้วถึงแม้ว่าจะต้องเจอปัญหาอุปสรรคมากมายสักแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นเนื้องานหรือว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ย บอกเลยว่าคุณเอาชนะทุกอย่างได้ด้วยสติปัญญา ด้วยความฉลาดอันแหลมคมของคุณได้แน่นอนนะคะ ไม่มีอะไรต้องกังวล ไม่มีอะไรต้องห่วงเลยนะคะ ทุกอย่างที่คุณเจอเนี่ยแค่จิ๊บจิ๊บอะบอกเลยนะคะ ทุกอย่างมันอยู่ในกำมือคุณแล้วนะคะ บอกเลย คุณจะจัดการแก้ไขปัญหายังไงกับมันก็ได้ เพราะคุณเป็นคนเก่ง เป็นนักคิดนักวางแผนอยู่แล้วนะคะ ถ้ามีปัญหาคุณก็มีแผนสำรอง หนึ่ง สอง สาม เตรียมไว้แล้วนะคะ คุณจะสามารถจัดการทุกอย่างให้เสร็จได้เรียบร้อยเป็นอย่างดีนะคะ เหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ต้องสู้ต้องไม่ยอมแพ้สุดท้ายแล้วจะจบลง และจะสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างเรียบร้อยสำเร็จแล้วก็เคลียร์มากๆเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยในเดือนพฤษภาคม ถ้าจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนผ่านไปอยู่ในจุดที่มันเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานเข้ามา การงานของคุณจะก้าวหน้ามากๆ ถ้ามีการติดต่อประสานงานอะไรเนี่ย คนกองนี้จะติดต่อประสานงานราบรื่นมากๆ คนกองนี้เป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการพูดนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับการยอมรับในเรื่องของการงานด้วยคือเอาจริงๆจะได้รับการยอมรับไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะคนกองนี้เป็นคนเก่ง แล้วก็เป็นคนฉลาด เรียกได้ว่าครบเครื่องในคนคนเดียวเลยนะคะ คนกองที่สองนะ แล้วในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นลักษณะที่ว่างานพุ่งเข้าชนเยอะ เอาจริงๆการที่งานพุ่งเข้าชนเยอะเนี่ยมันเป็นข้อดีสำหรับคนที่ทำธุรกิจแล้วก็ทำฟรีแลนซ์เลยนะคะ เพราะว่าการที่งานพุ่งเข้าชนเยอะนั่นแปลว่าเงินก็พุ่งเข้าชนเยอะเช่นเดียวกันแต่สำหรับคนที่ทำงานประจำไม่ต้องโกรธไม่ต้องน้อยใจนะคะ คิดซะว่าเป็นประสบการณ์ เป็นบทเรียนทำให้เราเป็นคนที่โตขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้จับงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แต่จัดการได้ดีแน่นอนนะคะ เพราะคนกองนี้เป็นคนเก่งนะคะ บางท่านนะคะที่อยากที่จะทำธุรกิจนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มกิจการใหม่ ธุรกิจใหม่นะคะ แล้วทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ คนกองนี้นะคะ เดือนพฤษภาคมนะคะ มีโอกาสในการเดินทาง การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลงจริงด้วยนะคะ เพื่ออนาคตที่ดีกว่าเดิมนะคะ บางท่านนะคะ มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนงาน ย้ายแผนกนะคะ เปลี่ยนองค์กรนะคะ ไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิม หรืออาจจะเปลี่ยนหัวหน้าก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์มากๆนะคะ เป็นพลังงานของการหมุนเวียนเปลี่ยนผันนะคะ ไปอยู่จุดที่ดีกว่าเดิมนะคะ ไพ่บอกว่าเน้นการเจรจาเพื่อให้งานก้าวหน้านะพอพูดถึงเรื่องการเจรจาแล้วเนี่ยอย่างที่บอกคนกองนี้เป็นคนมีวาทศิลป์ในการพูดอยู่แล้วดังนั้นทุกอย่างในเดือนพฤษภาคมค่อนข้างเคลียร์มากๆเลยนะคะให้รักษาสมดุลเอาไว้นะคะไม่ตึงจนเกินไปแล้วก็ไม่หย่อนจนเกินไปนะคะอีกอย่างคือคนกองนี้เป็นคนที่มีฝันใหญ่กว่าคนทั่วไปเป็นคนที่มีโกงในชีวิตชัดเจนมากๆนะคะบางท่านนะคะอาจจะกำลังคิดหรือว่ากำลังวางแผนเงียบๆคนเดียวว่าจะทำยังไงดีถึงจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการในเดือนพฤษภาคมความฝันของคุณนะคะจะกลายเป็นจริงนะถ้าคุณลงมือทำด้วยนะคะบอกเลยว่าคุณจะคิดออกนะคะว่าคุณจะทำยังไงคุณถึงจะได้เป้าหมายของตัวเองมาครอบครองดังนั้นเมื่อคุณมีฝันใหญ่กว่าคนทั่วไปเนี่ยคุณต้องพยายามมากกว่าคนทั่วไปนะคะคุณจะพยายามน้อยกว่าคนทั่วไปหรือพยายามเท่ากับคนทั่วไปเนี่ยคุณจะไม่มีทางที่จะได้ความฝันของคุณมาครอบครองเลยนะคะมาดูในเรื่องของการเงินนะคะบอกเลยว่าคนกองนี้จะอยู่เฉยๆไม่ได้นะนะคะต้องบุกต้องลุยนะคะถึงจะได้เงินมานะคะแต่ว่าคนกองนี้เป็นคนที่ใช้เงินเก่งเพราะฉะนั้นต้องควบคุมรายรับรายจ่ายให้ดีเพราะอนาคตคือสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคะแต่คนกองนี้เป็นคนหาเงินเก่งนะคะ ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยบอกเลยว่าพูดจาเป็นเงินเป็นทองแน่นอนเพราะว่ามีวาทศิลป์ในการพูดนะคะแต่ระมัดระวังนะคะไม่ควรใช้คำพูดไปในทางที่ผิดนะคะการเงินค่อนข้างคล่องตัวมากๆนะคะทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนนะคะมาดูในส่วนของไพ่ Oracle สามใบนะคะไพ่ Oracle ใบแรกนะ Adjustment are required จำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในทางที่คุณเดินอาจมีทั้งยอดเยี่ยมแต่ก็มีแง่ลบมากมายและคุณต้องปล่อยวางสิ่งนี้รับไพ่ใบนี้มาพร้อมกับคำมั่นสัญญาว่าคุณจะไม่แพ้ไพ่ Oracle ใบที่สอง Nurture การเลี้ยงดูหรือการรักษามุ่งเน้นการสร้างชีวิตที่สงบสุขและสมดุลให้กับตัวเองคุณได้รับการคุ้มครองจากพระแม่ปารวตีซึ่งเป็นมารดาของพระพิฆเนศและท่านแข็งแกร่งมากๆนะคะไพ่ Oracle ใบที่สาม No ไม่คำตอบสำหรับคำถามคุณคือไม่นะคะมาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะ A blessing on growing older นะคะอวยพรให้อายุยืนนะคะคนกองนี้นะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นช่วงที่คุณต้องบุกต้องลุยนะคะเป็นพลังงานของการเคลื่อนไหวค่อนข้างมากนะคะดังนั้นอาจจะมุ่งมั่นแล้วก็ทุ่มเทให้กับการงานค่อนข้างมากเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกคนกองนี้เป็นคนที่มีฝันใหญ่กว่าคนทั่วไปนะคะคุณจึงพยายามมากกว่าคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไพ่ก็อยากให้คุณเนี่ยรักษาสุขภาพด้วยทุกอย่างต้อง balance ให้สมดุลกันนะคะไม่ตึงจนเกินไปแล้วก็ไม่หย่อนจนเกินไปนะคะยังไงแล้วเนี่ยขอให้คุณรู้ว่าความสำเร็จมาหาคุณแน่นอนนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกไพ่กองที่สองทุกท่านด้วยนะคะค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองทุกท่านนะคะย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวมเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามนะคะ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญจริงๆนะคะ เพราะมันจะเป็นลักษณะของการจบจากสิ่งเดิมเพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีกว่า มันเป็นการ move on จากสิ่งเดิมนะคะ move on จากอดีตเพื่อไปหาอนาคตใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ คนกองนี้เนี่ย มองว่าที่ผ่านมามีปัญหาและอุปสรรคในเรื่องของการทำงานและในเรื่องของคนเนี่ยค่อนข้างมากนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะผ่านทุกอย่างไปได้ดีนะคะ เพราะว่ามันจบด้วย Six of Swords นะคะ ซึ่งมันบ่งบอกว่าปัญหาที่คุณได้พบเจอมาเนี่ยมันจะคลี่คลายในไม่ช้า แล้วสุดท้ายแล้วมันจะจบจากสิ่งเดิมนะคะ เพื่อไปเริ่มต้นใหม่ในจุดที่มันดีกว่าเดิมจริงๆนะคะ คนกองนี้ที่ผ่านมา ทำงานหนักแล้วก็เหนื่อยมากๆ มีปัญหาและอุปสรรคค่อนข้างมาก ทำให้คุณต้องสู้ ต้องลุย ต้องไม่ยอมแพ้จึงจะสำเร็จนะคะ ซึ่งคนกองนี้เป็นคนที่มีเลือดนักสู้ในตัวเองค่อนข้างมากนะคะ แต่บางครั้งพอคุณรู้สึกหนัก และพอคุณรู้สึกเหนื่อยมากๆเนี่ยนะคะ พอรู้สึกว่าต้องเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคมากๆ จนมันไม่รู้จบไม่รู้สิ้นเนี่ย ทำให้คุณมีความรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ เบื่อหน่ายกับสิ่งรอบตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้องานเพื่อนร่วมงานบริวารต่างๆเนี่ย ทำให้คุณเนี่ยทำงานไม่มีความสุขนะคะ บางท่านอาจจะกำลังคิดว่าแบบเออจะอยู่หรือจะไปดีนะคะคือมันมันมีลักษณะของขานึงก้าวออกมาแล้วแต่ขานึงเนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ อาจจะด้วยอะไรหลายๆอย่างทำให้คุณเนี่ยยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ก็เลยยังจมอยู่กับที่เดิมอยู่นะคะ ก็เลยมีภาวะของความเบื่อหน่ายนะคะ มองไปทางไหนก็มีแต่ความน่าเบื่อเต็มไปหมดนะคะ ทั้งๆที่แบบหลายๆคนเขาดูมีความสุขแต่คุณเนี่ยจะเป็นคนเดียวที่รู้สึกว่าทำไมชีวิตมันน่าเบื่อจังนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะมาสู่คุณบอกเลยว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วมากๆ เพราะคุณได้พลังงานของ Eight of Wands นะคะ บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ ใครที่รอในเรื่องของการงาน คนไหนที่ตกงานอยู่ มีเกณฑ์จะได้งานในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ส่วนคนไหนที่มองหางานนะคะ แต่คุณเนี่ยต้องไปสมัครงานแล้วนะ บอกเลยว่าคุณจะมีโชคในเรื่องของการงาน แต่ถ้าใครที่มองหางาน คือมองเฉยๆอะ แต่ยังไม่ได้หางานรองรับอะ คุณก็อยู่อย่างนี้แหละค่ะ คือคุณไม่ได้อยู่แล้วอะ เพราะว่าคุณไม่ได้ไปสมัครไงนะคะ คุณก็ได้แค่มองนะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากที่จะได้งานใหม่ แน่นอนว่าคุณต้อง take action คุณต้องลงมือทำ ลงมือปฏิบัติ ลงมือหางาน ลงมือสมัคร ทำเรซูเม่ ทำ portfolio นะคะ แล้วทุกอย่างเนี่ยจะค่อนข้าง flow นะคะ ขอแค่คุณลงมือทำยังไงก็ประสบความสำเร็จแน่นอน และมีเกณฑ์ที่จะหางานง่ายด้วย ถ้าคุณไม่เลือกงานจนเกินไปนะคะ บางท่านมีโอกาสเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพไปเลยนะคะ บางคนน่ะอาจจะแบบมีทั้งงานประจำแล้วก็อาชีพเสริมนะคะ แล้วก็อาจจะ เบนเข็มนะคะไปที่อาชีพเสริมเลยนะคะอาจจะเป็นพวกขายของออนไลน์หรือว่าทำงานในแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วรู้สึกว่าเออตัวเองปังตัวเองดังนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเรารุ่งโรจน์ในทางนี้ก็อาจจะเบนเข็มมาทางนี้เลยก็ได้นะคะบางท่านที่ทำธุรกิจอยู่แล้วนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ขยายกิจการได้ขยายธุรกิจนะคะบอกเลยว่าการงานเนี่ยเติบโตแล้วก็ก้าวหน้ามากๆนะคะบางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางในเรื่องของการงานซึ่งอาจจะเป็นการเดินทางไปทำงานที่ใหม่หรือว่าเดินทางไปติดต่อเจรจาในเรื่องของการงานหรือว่าธุรกิจก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะซึ่งบอกเลยว่าการเดินทางในครั้งนี้จะนำโชคในด้านของการงานมาสู่ตัวคุณแน่นอนนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมอะค่ะแม่หมอมองว่ามันเป็นช่วงเวลาของการทุ่มเทให้กับงานมากๆแม่หมอมองว่าคนกองนี้น่าจะมีโปรเจกต์อะไรอยู่แล้วแหละนะคะแล้วในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นเดือนแห่งการทุ่มเทการพยายามการอดทนนะคะเพื่อพัฒนาทักษะและพัฒนางานของคุณพัฒนาโปรเจกต์ที่คุณทำอยู่นะคะคุณจะมีการทำซ้ำๆจนกว่ามันจะประสบความสำเร็จซึ่งแน่นอนว่าการที่คุณทำซ้ำๆเนี่ยคุณจะมีความเชี่ยวชาญในสายงานที่คุณทำอยู่แน่นอนและไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่ขอให้คุณรู้ว่าปลายทางของคนกองที่สามเนี่ยยังไงก็ประสบความสำเร็จแน่นอนตราบใดที่คุณยังไม่หยุดพยายามและยังไม่หยุดอดทนกับสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จแน่นอนและแม่หมอเชื่อว่าตัวคุณเองก็เชื่ออยู่แล้วว่าคุณต้องประสบความสำเร็จแน่ๆคุณถึงไม่หยุดที่จะพยายามนะคะนั่นแปลว่าในระหว่างทางที่คุณทำเนี่ยมันเห็นผลอะไรบางอย่างนะคะคุณจึงยังลงมือทำต่อไปนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะยังเห็นผลไม่มากแต่อย่างน้อยมันแสดงเห็นผลลัพธ์มาแล้วนะคะคุณจึงยังไม่หยุดยอมแพ้นะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องและเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งนะคะมาดูในเรื่องของการเงินนะคะบอกเลยว่าการเงินเนี่ยอาจจะมีติดขัดบ้างเล็กน้อยนะคะไม่คล่องตัวบ้างนะคะอาจจะต้องจัดระเบียบการเงินให้ดีบ้างนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจะมีเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะเข้ามาเรื่อยๆเพราะความขยันของคุณนั่นแหละค่ะเพราะความสำเร็จของงานของคุณนั่นแหละนะคะสุดท้ายมันจะค่อนข้างที่จะคล่องตัวและมีเกณฑ์ที่จะได้เงินมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะอะไรที่มันเป็นความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการเงินขอให้คุณรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะคลี่คลายในไม่ช้าปัญหาทุกอย่างจะจบลงนะคะมันเป็นเรื่องปกตินะที่แบบมันจะมีปัญหาเข้ามาบ้างอะสุดท้ายแล้วยังไงปัญหาพวกนี้มันอยู่กับเราไม่นานนะความทุกข์ความสุขเหมือนกันยังไงสองอันนี้มันอยู่กับเราไม่นานนะคะมันเข้ามาหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านเพื่อให้เราได้เรียนรู้ชีวิตมากกว่านะคะมาดูในส่วนของไพ่ Oracle สามใบนะไพ่ Oracle ใบแรกนะ Show the world the real you แสดงให้โลกเห็นตัวจริงของคุณไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าสิ่งสำคัญคือคุณต้องปล่อยให้ชีวิตเปิดเผยและก้าวหน้าแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงจะดูน่ากลัวก็ตามไพ่ Oracle ใบที่สอง Blessing คำอวยพรคุณได้รับการคุ้มครองจากพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพิฆเนศยืนยันว่าความปรารถนาของคุณอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมจักรวาลกำลังสมคบคิดเพื่อช่วยให้คุณบรรลุความปรารถนาของคุณได้อย่างง่ายดายไพ่ Oracle ใบที่สาม Take Action เริ่มปฏิบัติ ถึงเวลาที่จะเริ่มดำเนินการแล้ว ขจัดความผลัดวันประกันพรุ่ง และความไม่แน่นอนในใจของคุณ ขอให้คุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไร ถ้ารู้แล้วลงมือทำได้เลยนะคะ เนี่ยไพ่ใบนี้มาบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณต้องเริ่มลงมือทำได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่คิดที่ลังเลอะไรอ่ะ อย่าคิดนาน อย่าลังเลนานนะคะ ลงมือทำได้แล้ว เพราะโอกาสดีๆไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะ Blessing for healing of injury or illness อวยพรให้หายจากอาการบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยนะคะ ไม่ว่าคนกองเนี้ยจะพบเจอการบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยนะคะ ไม่ว่าจะเจ็บป่วยทางกายหรือว่าทางใจนะ ขอให้คุณหายดี หายเป็นปลิดทิ้ง แล้วก็มีกำลังใจในการต่อสู้ในวันถัดๆไปของชีวิตนะคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกไพ่กองที่สามทุกท่านมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ